สำหรับท่านที่มีสวนแบบร้อนชื้นหรือแสวงหาพันไม้ต้นไม้ที่ปลูกประดับในบ้านเรือนแสดงถึงความเขียวขจีแล้วก็มีดอกขาวสะอาดตาสีสันสวยงามนอกจากนี้แล้วในพื้นถิ่นภาคเหนือของเราเรียกต้นนี้ว่าดอกโจกซึ่งจะออกดอกในช่วงปีใหม่เป็นต้นไปถ้าหากมีโอกาสไปตลาดและพบเจอดอกโจกนี้แล้วได้นำมาทำบุญก็จะถือว่าจะมีโชคมีลาภในช่วงฤดูกาลนั้นด้วยนะครับต้นที่ว่านี้ก็คือ กระดิ่งนางฟ้าหรือบางท่านก็เรียกสารภีน้ำมุ่นน้ำรวมไปถึงอีกหลายๆชื่อพื้นถิ่นเลยครับเนื่องจากว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองหากท่านสนใจและกำลังมองหาต้นไม้ต้นนี้อยู่แล้วก็ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมที่สนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาและก็รวมไปถึงสัณฐานที่สำคัญเพื่อจะปลูกต้นไม้ต้นนี้ให้ออกดอกให้เราได้ชื่นชมความสดใสของดอกที่มีสีสันสวยงาม กับมือเย็นสตูดิโอตอนนี้นะครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่มีโอกาสดูคลิปต่างๆหลายคลิปของมือเย็นนะครับแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้ากระดิ่งนางฟ้าเราก็เริ่มทำความรู้จักก่อนเลยว่าตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ถิ่นที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ย่านบ้านเรานี้เองไม่ว่าจะตั้งแต่พม่าไล่มาถึงไทยไปทางอินโดจีนลาวเวียดนามกัมพูชาลงไปที่มาเลเซียแล้วก็ไปถึงสิงคโปร์ด้วยความที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี้เองก็จึงทำให้มีชื่อถิ่นหลายๆชื่อเลยแล้วส่วนหนึ่งเลยนะครับก็บ่งบอกถึงภูมินิเวศในการเจริญเติบโตของเขาว่าเขาเกิดและก็เจริญเติบโตมีถิ่นที่อยู่แถบพื้นที่ริมน้ำซึ่งในธรรมชาติเราจะพบเขาอยู่ในป่าที่มีความชื้นสูงพอสมควรนอกจากนี้ก็พบมากในพื้นที่ลำธาร จึงทำให้ในชื่อถิ่นของเรานั้นหลายๆชื่อก็แสดงถึงการมีภูมินิเวศอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นแต้วน้ำสารพีน้ำรวมไปถึงหมุ่นน้ำด้วยนะครับสำหรับในชื่อไทยมีการตั้งชื่อใหม่ว่ากระดิ่งนางฟ้าทั้งนี้ก็มาจากสันฐานของดอก ที่มีลักษณะคล้ายรูปกระดิ่งโดยในชื่อสามัญก็มีการตั้งชื่อ จากลักษณะเด่นตรงนี้ด้วยนะครับก็คือ Fairy Petticoat ก็หมายถึงกระโปรงนางฟ้านั่นเองสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของกระดิ่งนางฟ้าก็คือ Elaeocarpus grandiflorus โดยชื่อ Elaeocarpus เนี่ยนะครับก็มาจากรากศัพท์คำในภาษากรีกอยู่สองคำคำแรกก็คือ élaia ซึ่งแปลว่ามะกอกแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ carpòs ซึ่งหมายถึงผลไม้นั่นเองในที่นี้ถ้าเอามารวมกันก็คือผลคล้ายกับผลของมะกอกเมื่อเราพิจารณาจากสันฐานของผลที่ปรากฏขึ้นอยู่นี้เราก็จะพบว่าสันฐานของผลของเจ้ากระดิ่งนางฟ้านั้นมีความละม้ายคล้ายคลึงกับผลมะกอกมากๆเลยครับนอกจากนี้แล้วชนิดพันธุ์ grandiflorus ก็มาจากสองคำก็คือคำว่า grandis ซึ่งแปลว่าใหญ่ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือ flos หรือ oris ซึ่งหมายถึงดอกไม้นำคำสองคำนี้มารวมกันเป็น grandiflorus ก็คือต้นไม้ที่มีสันฐานดอกมีขนาดใหญ่นั่นเอง หากท่านสนใจที่จะนำมาปลูกในบ้านเรือนต้องมีพื้นที่ขนาดใหญ่โตพอสมควรในการที่จะปลูกเขาไว้นะครับ อย่างไรก็ตามก็สามารถจะปลูกควบคุมทรงพุ่มของเขาไว้ได้เช่นเดียวกัน แต่เราต้องเข้าใจลักษณะหรืออุปนิสัยตามธรรมชาติของเขาก่อนว่าเขาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางไม่ผลัดใบ นั่นหมายความว่าถ้าเราหากเราเข้าไปพบในธรรมชาติเราอาจจะเห็นเขาสูงเจริญเติบโตขึ้นไปได้ถึง สิบห้าถึงสิบหก เมตรเลยก็เป็นไปได้ และนอกจากนั้นตัวทรงพุ่มก็จะแผ่กว้างไปนับ เจ็ด แปด เก้า หรือ สิบ เมตร สัมพันธ์กับความสูงของตัวทรงพุ่มด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ด้วยความเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางไม่ผลัดใบ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองก็จะมีการผลัดใบหรือทิ้งใบแก่อยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆอยู่เป็นประจำ ซึ่งแน่นอนครับจะเป็นภาระสำหรับท่านที่ต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสนามหญ้าหรือสวนพอสมควร
Okay.
สันฐานในส่วนต่างๆของเจ้ากระดิ่งนางฟ้านั้นเป็นต้นไม้ที่มีเรือนพุ่มแผ่กว้าง แต่ว่ามีใบแตกออกมาแน่นเต็มทรงพุ่มเลย เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูกาลที่เขาออกดอกหรือไม่ออกดอกก็ตาม เรายังคงจะเห็นพุ่มใบทึบเช่นนี้อยู่ต่อเนื่องเลย ลำต้นที่มีอายุมากๆนั้นก็จะมีเปลือกสีน้ำตาลอมเทา แต่ในส่วนของส่วนอ่อนๆนั้นก็จะมีสีเขียว แล้วก็อาจจะมีสีเขียวแซมแดงด้วยสำหรับใบที่เราเห็นเป็นพุ่มใบแน่นทึบนั้นก็มีใบเดี่ยวรูปรีหรือใบเดี่ยวรูปหอกขึ้นเรียงเวียนสลับกันไปนะครับ ตัวโคนใบก็จะสอบ แล้วก็ปลายใบก็จะออกแหลมไปเลย เส้นใบชัดมากๆ เนื้อใบสีซึ่งจะมีการแตกพุ่มใบใหม่ตลอดทั้งปีเลยนอกจากนี้แล้วเรื่องของดอกที่หลายๆท่านถวิลหา ดอกของกระดิ่งนางฟ้าออกดอกเป็นช่อดอกรวมเป็นช่อกระจะที่ออกบริเวณปลายกิ่ง ในแต่ละช่อดอกซึ่งเป็นช่อดอกแบบกระจะนี้จะมีดอกประมาณสัก แปดถึงสิบหก ดอก กลีบดอกมีสีขาวนวลแกมเหลือง แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับ ข้อโดดเด่นอย่างหนึ่งเลยจากดอกของกระดิ่งนางฟ้านะครับ จะมีการทิ้งเกสรและกลีบดอกจำนวนมากตามมาด้วย นอกจากนี้เป็นต้นไม้ยืนต้นอีกต้นหนึ่งเลยนะครับ ที่มีคุณสมบัติในการเรียกแมลงมาช่วยในการผสมเกสรทำให้ผลของเขานั้นติดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ในการที่เรานำกระดิ่งนางฟ้ามาปลูกในบ้านเรือน ก็เพราะว่าเราชื่นชอบดอกที่สวยงามนี้ ถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลที่ปรากฏว่าเจ้ากระดิ่งนางฟ้านั้นจะออกดอกในช่วงปีใหม่จนไปถึงต้นเดือนเมษาหรือกลางๆเดือนเมษาด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามในหลายๆต้นที่มือเย็นเดินทางไปพบเจอนั้น ก็ออกดอกไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในช่วงปีใหม่เสมอไปนะครับ อย่างต้นนี้ถ่ายทำในช่วงกลางเดือนมิถุนายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ออกดอกสะพรั่งเต็มต้นแบบนี้เลยครับ ดอกสวยงามมากๆ ซึ่งดอกต่างๆเหล่านี้ก็สามารถจะติดผลได้ง่ายด้วย เราก็จะพบว่า ในทุกๆช่อดอกที่ออกมาของเจ้ากระดิ่งนางฟ้านั้นเราจะได้ผลตามมาด้วยและแน่นอนครับว่าผลเหล่านั้นถ้าเราปล่อยให้สุกหรือแก่ตัวไปก็จะสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามวิธีการที่นิยมก็อาจจะไม่ใช่การเพาะเมล็ดเพียงอย่างเดียวเพราะว่าช้าเสียเหลือเกินอีกวิธีการที่นิยมเลยนะครับก็คือการตอนกิ่งก็จะได้ผลผลิตเร็วขึ้นเพราะว่าได้กิ่งใหญ่แล้วก็ได้รากอย่างรวดเร็วภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันก็สามารถจะนำมาขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ หากท่านสนใจที่จะนำมาปลูกในบ้านเรือนต้องสำรวจตรวจสอบสักนิดหนึ่งว่าในพื้นที่บ้านเรือนของเรามีแสงแดดเต็มวันอย่างที่เขาต้องการหรือไม่ถ้าได้รับเงื่อนไขแบบนี้ก็คือปลูกในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันเขาก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆแต่ถ้าจะย่อหย่อนลงมาสักนิดเป็นแสงสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันแบบนี้ก็สามารถปลูกได้หรือปลูกร่วมกับต้นไม้อื่นภายใต้สวนแบบน้ำตกหรือสวนป่าธรรมชาติแต่ต้องมีแสงส่องลอดลงมาให้เขาบ้างได้รับแสงแดดโดยตรงบ้างอย่างมีคุณภาพอย่างน้อยสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันนะครับก็จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ให้ดอกให้ผลได้เป็นอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นก่อนจะเลือกซื้อนำมาปลูกไว้ในบ้านเรือนก็ต้องพิจารณาก่อนนะครับว่า ตัวเขาเองนั้นได้รับแสงแดดเต็มวันหรือเปล่าอย่างไรก็ตามหลายท่านที่มีข้อสงสัยสำหรับการปลูกไม้ยืนต้นในพื้นที่บ้านเรือนกังวลว่าระบบรากจะทำลายตัวโครงสร้างอาคารก็ไม่ต้องกังวลนะครับระบบรากไม่ได้แข็งแรงจนขนาดทำลายโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กได้ง่ายๆแต่สิ่งที่ควรพิจารณาก่อนเลยก็คือการปลูกเขาไว้ห่างจากตัวอาคารพอสมควรเนื่องจากว่าตัวพุ่มใบนั้นมีความกว้างอย่างน้อยสัก สามถึงสี่ เมตรขึ้นไปนะครับก็ควรจะปลูกห่างจากตัวอาคารในระยะนั้นเพื่อไม่ให้ตัวพุ่มใบนั้นตีเข้ากับตัวอาคารในกรณีที่โดนลมแรงสร้างความเสียหายให้กับอาคารนะครับระมัดระวังเรื่องทรงพุ่มแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาสวยงามอย่างเต็มที่ด้วยการขยายทรงพุ่มให้เต็มความสวยงามของเขาแบบนี้มากกว่าการพิจารณาเรื่องรากเป็นสำคัญนะครับนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านนำมาปลูกก็สามารถจะปลูกลงไปในดินโดยตรงหรือจะปลูกลงในกระถางก็ได้เพราะมีหลายๆที่ก็นิยมปลูกในกระถางด้วยเช่นเดียวกันแต่ขอให้มีขนาดกระถางใหญ่สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ทรงพุ่มที่มีขนาดใหญ่โตและเพียงพอต่อการออกดอกในปริมาณมากได้ชื่นชมดอกอย่างสวยงามนั่นเองนะครับทั้งในกรณีการปลูกลงไปในดินโดยตรงและก็ในกระถางขอให้ปรุงดินให้มีอินทรีย์วัตถุสูงร่วนระบายน้ำดีแบบนี้ก็เพียงพอต่อการปลูกเจ้า กระดิ่งนางฟ้าแล้วสำหรับการปรุงวัสดุปลูกก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยใช้ดินเดิมก็ได้หรือดินปลูกแล้วก็ปรุงกับอินทรีย์วัตถุอีกหนึ่งส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย อย่างไรก็ตามในการปลูกนะครับถึงแม้ว่าเจ้ากระดิ่งนางฟ้าหรือสารพีน้ำหรือมุ่นน้ำแสดงถึงอยู่แล้วนะครับว่าเขาเจริญเติบโตอยู่พื้นที่ริมน้ำแต่นั่นหมายความว่าเราไม่ควรจะปลูกลงไปในพื้นที่น้ำขังชื้นแฉะนะครับสำหรับเจ้ากระดิ่งนางฟ้าเนี่ยปลูกเสมอกับผิวดินโดยทั่วๆไปได้เลยแต่ต้องแน่ใจว่าตรงนั้นไม่ได้มีน้ำท่วมขังอย่างชั่วนาตาปีต้องมีการระบายน้ำไปในที่อื่นๆโดยที่ไม่ท่วมขังในบริเวณนั้นเราก็ขุดดินตรงนั้นแหละครับแล้วก็ปลูกเขาลงไป โดยในการปลูกครั้งแรกที่เราปลูกลงไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นขนาดไหนก็ตามมือเย็นแนะนำว่าควรจะใส่ค้ำยันไว้ด้วยนะครับอย่างน้อยสักหนึ่งปีเพื่อให้ลมที่มีโอกาสปะทะกับทรงพุ่มต่างๆเหล่านี้ไม่ปะทะให้ตัวทรงพุ่มคลอนแคลนแล้วก็จะส่งผลให้รากที่กำลังเดินดีๆอยู่เนี้ยเสียหายก็จะนำมาสู่การชะงักการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นค้ำยันไว้เป็นดีที่สุดเลยนะครับนอกจากนี้เรื่องของการรดน้ำขอรดน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนที่มือเย็นถ่ายทำอยู่เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะบางวันมีฝนตกก็งดน้ำไปแล้วก็วันไหนฝนไม่ตกเราก็รดน้ำอย่างไรก็ตามในช่วงฤดูแล้งเป็นไปได้นะครับก็ควรจะรดน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งทั้งนี้เพื่อรักษาให้เขาเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องไปแต่สามารถทนแล้งได้ไหมก็สามารถทนแล้งได้นะครับโดยอาจจะขาดน้ำ สามสี่ วันติดต่อกันก็สามารถปล่อยเขาไว้เช่นนั้นได้แต่อย่าทำร้ายเขาถึงขนาดนั้นเลยนะครับถ้าเราเลี้ยงดูเขาอยู่ในบ้านก็รดน้ำมากหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งนะครับหรือถ้าไม่มีแรงจริงขอสักครั้งหนึ่งต่อวันเพื่อทำให้เขาเจริญเติบโตต่อเนื่องไปได้นั่นเองนอกจากนี้แล้วเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีให้เปลืองสตุ้งสตางค์แต่ประการใดมือเย็นแนะนำให้ใช้อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมูลไก่มูลไส้เดือนดิน มูลวัวอย่างนี้นะครับใส่ลงไปในทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วัน เป็นการดีด้วยนะครับจะทำให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็มีธาตุอาหารค่อยๆทยอยปลดปล่อยออกมาเป็นประโยชน์ ต้นพืชของเราจะได้รับทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมจากปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุที่เราใส่ลงไปนั่นเอง นอกจากนี้แล้วเรื่องของการตัดแต่งกิ่งก็มีสองเหตุผลด้วยกันก็คืออย่างแรกก็คือการถูกเข้าโจมตีโดยโรคและแมลงต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อราไปจุดใบไหม้เนื่องจากว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นพอสมควรเลยการที่เจอโรคเชื้อราไปจุดใบไหม้เข้าทำลายนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถ้ามีในปริมาณไม่มากใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเอาออกนะครับแล้วก็เอาใบเหล่านั้นไปเผาทิ้งทำลายเพื่อป้องกันการระบาดแต่ถ้าเริ่มระบาดแล้วแนะนำให้ใช้ไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาแอสเปโรรัมในการฉีดพ่นลงไปนะครับในช่วงระยะเวลาเย็นขอสักสองรอบห่างกันสัก ห้าถึงเจ็ด วันแบบนี้ก็จะช่วยป้องกันและควบคุมกำจัดเชื้อราต่างๆเหล่านี้ได้ดีมากๆเลยสำหรับวัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งในการตัดแต่งกิ่งก็คือการ จัดทรงพุ่มของเขาไม่ให้สะสมโรคและแมลงนะครับก็พยายามตัดกิ่งที่ชี้เข้าไปในทรงพุ่มแล้วก็รวมไปถึงกิ่งที่อยู่บริเวณโคนต้นนะครับเพื่อให้เมื่อเขาเจริญเติบโตขึ้นไปแล้ว พุ่มก็ไปแตกอยู่ด้านบนเราสามารถจะเดินเข้าไปใช้ในระยะของตัวโคนต้นเพื่อเป็นร่มเงาหรือเข้าไปเชยชมดอกที่สวยงาม ได้ห้อยลงมาให้สวยงามแบบนี้ก็สามารถจะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเรื่องของโรคและแมลงอีกประการหนึ่งเลยก็คือเรื่องของหนอนนะครับมีโอกาสมากๆเลยที่กระดิ่งนางฟ้าของเราจะถูกโจมตีโดยหนอนชนิดต่างๆแล้วก็รวมไปถึงแมลงปากกัดนะครับถ้าเจอหนอนแนะนำให้ใช้ไลนิ่งในการผสมน้ำฉีดพ่นแล้วก็ถ้าหากเจอตั๊กแตนหรือด้วงต่างๆนะครับก็แนะนำให้ใช้เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆชีวภัณฑ์ของแอปพลายเคมที่มีแนะนำนี้ไม่ใช่สารเคมีนะครับทุกท่านสามารถจะใช้ในพื้นที่สวนที่ท่านคำนึงถึงระบบนิเวศและอันตรายที่เกิดขึ้นจากสารเคมีก็เลือกใช้ชีวภัณฑ์จากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับกระดิ่งนางฟ้าสามารถจะนำมาปลูกในบ้านเรือนในฐานะของไม้กระถางที่สามารถจะปลูกควบคุมทรงพุ่มไว้มีหลายท่านนำมาปลูกเป็นบอนไซด้วยนะครับแต่เป็นบอนไซที่มีขนาดใหญ่สักนิดหนึ่งนอกจากนี้เราจะปลูกเป็นไม้กระถางเพื่อปลูกในพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มที่และเพื่ออวดความสวยงามของดอกก็สามารถทำได้รวมไปถึงท่านปลูกในพื้นที่สวนข้างน้ำตกหรือสวนที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์สวนร้อนชื้น Tropical Garden แบบนี้ กระดิ่งนางฟ้าก็เป็นต้นไม้ยืนต้นอีกต้นหนึ่งที่เหมาะมากๆเพราะว่านอกจากจะมีพุ่มใบเขียวขจีแล้วในช่วงฤดูกาลที่เขาออกดอกเรามีเก้าอี้สักตัวหนึ่งไปวางอยู่ใต้ต้นกระดิ่งนางฟ้าเราก็จะได้เชยชมเจ้าดอกที่มีสีสันสวยงาม สมชื่อกระดิ่งนางฟ้าเลยครับเชิญชวนทุกท่านนะครับได้หามาปลูกกันแล้วถ้าได้ผลเป็นอย่างไรอย่าลืมเล่าสู่กันฟังและรวมไปถึงท่านที่ปลูกแล้วเล่าเคล็ดลับที่ท่านปลูกเลี้ยงได้ผลดีซึ่งจะเป็นประโยชน์กับคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้เลยครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการจัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นให้เป็นอันตรายต่อตัวเราลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็รวมไปถึงระบบนิเวศในสวนของเราด้วยนะครับมือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้เป็นอันตรายกับเราลูกของเราสวนของเราและก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada และก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยนอกจากนี้แล้วหากท่านใช้ ไลน์ อยู่ก็สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงเลยนะครับส่งเร็วด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ต่อท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ